ชาวเน็ตเกาหลีไม่ปลื้มหนักมาก JENNIE BLACKPINK เผยคลิปซ้อมเต้นทำพลาดหลายครั้ง เจอวิจารณ์สนั่นโซเชียล ด้านเจนนี่สัญญาจะฝึกซ้อมให้หนักมากขึ้น เรียกได้ว่าในฐานะสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปยอดนิยมที่ได้ถูกหลายคนทั่วโลกขนานนามให้ขึ้นแท่นเป็นควีนของเกิร์ลกรุ๊ปในยุคสมัยนี้อย่างวง BLACKPINK โดยเจนนี่ที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงนั้น บ่อยครั้งเธอมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการเต้นที่ไม่เต็มที่บ้าง เต้นเบาบ้าง เต้นกินแรงเพื่อนบ้าง ถึงแม้ว่าตัวของเธอนั้นมักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายอยู่เสมอ แต่เธอก็ไม่เคยหวั่น พร้อมเดินหน้าพิสูจน์ตัวเองและฝึกฝนทักษะในด้านการเต้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการฝึกฝนพัฒนาตัวเองโดยหวังว่าจะสามารถทำให้โชว์ของเธอนั้นออกมาสมบูรณ์แบบเมื่อได้เผยแพร่ออกไปสู่สายตาคนและแฟนคลับของตน ล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์วิดีโอช็อตสั้นๆขณะซ้อมเต้นแต่ดันถูกชาวเน็ตเกาหลีไม่พอใจจนพากันออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบกันอย่างมากมายถึงเรื่องทักษะการเต้นของเธอ เมื่อเร็วๆมานี้เจนนี่ BLACKPINK ได้ออกมาแชร์คลิปวิดีโอขนาดสั้นๆผ่านช่องทางอินสตาแกรมโดยภายในคลิปเธอนั้นกำลังฝึกเรียนท่าเต้นจากเพลง Peaches ของศิลปินอย่างจัสตินบีเบอร์กับครูสอนฝึกเต้นหนึ่งคน โดยเจนนี่ยังได้ระบุแคปชั่นพร้อมบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวในการฝึกซ้อมเต้นของเธอในครั้งนี้ว่านี่คือวิดีโอฝึกซ้อมเต้นที่ฉันไม่ได้โพสต์ลงบน YouTube ซึ่งเป็นวันแรกที่ฉันเรียนเต้น ดังนั้นฉันจึงทำผิดพลาดมากมาย แต่ฉันสนุกมากกับอึนชองออนนี่ ฉันแบ่งปันสิ่งนี้ถึงแม้ว่าฉันจะอายมากก็ตาม ถึงแม้ว่าเธอจะได้อธิบายใต้คลิปอย่างชัดเจนถึงเรื่องการฝึกซ้อมเต้นของเธอแล้วว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอกำลังเรียนฝึกฝนท่าเต้นจากเพลงนี้ แต่ก็ยังไม่วายถูกถ้อยคำที่ครหาเธอจากเหตุการณ์การเรียนท่าเต้นของเธอในครั้งนี้อย่างมากมาย โดยจะมีหลายคอมเมนต์ของชาวเน็ตเกาหลีที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบและวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องการเต้นของเจนนี่ไปในทิศทางเดียวกันว่าเจนนี่นั้นเต้นไม่เก่ง ซึ่งในช่วงปี สองพันสิบแปด เจนนี่มักถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอขาดความกระตือรือร้นขณะแสดงอยู่บนเวที จนกลายเป็นข้อถกเถียงถึงเรื่องการเต้นและการแสดงออก โดยประเด็นหลักที่เธอถูกพูดถึงเป็นอย่างหนักก็มักจะเป็นเรื่องการเต้นที่ไม่ค่อยขยับแขนขา เต้นเบา บางจังหวะก็เลือกที่จะไม่เต้นสะบัดผมเบา ขณะที่เพื่อนคนอื่นๆในวงเต้นกันเต็มที่ จึงทำให้เธอถูกมองว่าขาดความเป็นมืออาชีพ จนถูกชาวเน็ตสร้างแฮชแท็กว่า แฮชแท็ก จนค โดยพากันพูดถึงประเด็นนี้กันเป็นอย่างมากบนโลกออนไลน์ หากย้อนกลับไปช่วงที่ BLACKPINK มีคอนเสิร์ต World Tour ที่ฮ่องกงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นที่กล่าวหาถึงเจนนี่เรื่องเต้นเบากว่าเพื่อนร่วมวง จนเกิดเป็นแฮชแท็กติดขึ้นเทรนด์ในเว่ยป๋อ พร้อมคอมเมนต์จากชาวเน็ตจีนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายไม่ต่ำกว่า สอง ร้อยห้าสิบ ล้านข้อความ โดยเนื้อหาโดยรวมได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเจนนี่ดูไม่ค่อยตั้งใจใส่พลังในการเต้นสักเท่าไหร่ โดยแฟนคลับชาวจีนหลายคนก็เริ่มออกมาโพสต์รูปและคลิประหว่างการแสดงคอนเสิร์ตของเจนนี่ โดยติว่าท่าทางการเต้นของเธอนั้นดูเหยาะแยะไม่มีพลัง ดูเหมือนไม่เต็มที่ที่จะแสดงคอนเสิร์ต พร้อมพากันตั้งข้อสงสัยว่าท่าทีการแสดงรวมถึงการเต้นของเธอนั้นช่างต่างจากตอนที่แสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยและที่ยุโรปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในเวลาถัดมาเจนนี่ก็ได้เดินหน้าออก World Tour อย่างต่อเนื่องณประเทศออสเตรเลียที่เมลเบิร์นในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยระหว่างการแสดงคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink ที่เจนนี่นั้นเธอได้เดินลงจากเวทีระหว่างกำลังแสดงโชว์อย่างกระทันหัน จนกระทั่งสมาชิกที่เหลือในวงต่างพากันชี้แจงกับเหล่าแฟนๆว่าเจนนี่ไม่สามารถร่วมแสดงต่อจนจบได้เนื่องจากปัญหาเรื่องสุขภาพ อีกทั้งเจนนี่ยังได้เผยความในใจอีกว่าเธอเสียใจที่ทำให้แฟนๆผิดหวัง หลังโดนคอมเมนต์ถึงเรื่องการแสดงบนเวที โดยมีอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองเป็นหลัก โดยเธอได้กล่าวว่าฉันมักจะทำตัวเองบาดเจ็บอยู่บ่อยๆบนเวที ถ้าเทียบกับคนอื่นๆในวงก็คือฉันจะบาดเจ็บบ่อยที่สุด ฉันเครียดกับเรื่องนี้มาก เหมือนแบบว่าเอาอีกแล้ว ฉันล้มอีกแล้ว ฉันสะดุดอีกแล้ว ฉันคิดได้ว่าแม้ว่าจะฝึกหนักอย่างมากและนานกว่าใคร เพราะฉันมัวแต่โฟกัสว่าต้องเต้นให้ดี โดยมักมองข้ามไปว่าฉันต้องฝึกฝนอย่างปลอดภัย ไม่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บ ฉันรู้สึกว่าฉันทำให้แฟนๆผิดหวังในตัวฉัน เวลาที่ดูเหมือนร่างกายฉันไม่เต็มที่ แต่ฉันไม่เคยมีจังหวะที่จะพูดถึงเรื่องนี้มาก่อน แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องควบคุมร่างกายของตัวเองยังไง และใช้ร่างกายของตัวเองยังไงถึงจะดี เหมือนฉันทรงตรงบนรองเท้าสูงได้ไม่ดีอะไรทำนองนั้นค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังมีความคิดเห็นมากมายที่เข้ามาปกป้องเจนนี่ โดยกล่าวถึงเรื่องคลิปที่เธอกำลังซ้อมเต้นว่านี่คงเป็นการซ้อมเต้นแบบสบายๆ ซึ่งเธอกำลังอยู่ในช่วงของการฝึกซ้อมของการเรียนรู้ท่าเต้น อีกทั้งเจนนี่ยังระบุในแคปชั่นอย่างชัดเจนว่านี่เป็นโพสต์เพื่อความสนุกสนานเพียงเท่านั้นไม่ใช่วัตถุประสงค์อื่นใดๆ